สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีต่อใจมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ มิตรภาพไม่จางหายจริงๆสำหรับเพื่อนรักคู่ซี้คุโรเบะในฤดูกาลที่แล้วครับสำหรับบีมกับทูบ้านั่นเอง ถึงแม้ว่าปีนี้ทั้งสองคนจะไม่ได้ร่วมทีมเดียวกันสำหรับการเล่นในสโมสร แต่ก็ยังคงมีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้นครับ นี่เลยครับทูบ้าได้ลงคลิปของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ในท่าทางต่างๆ ที่อยู่ที่คุโรเบะ พร้อมกับบอกว่า miss you แล้วก็แท็กหาบีมด้วยก็คือคิดถึงบีมนั่นเองครับ เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ น่ารักมากๆเลยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน แต่แน่นอนมิตรภาพไม่จางหาย สองสาวคู่ซี้ปีที่แล้วได้อยู่ด้วยกันมีโมเมนต์น่ารักให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยครับ สนิทกันมากจริงๆสำหรับบีมกับทูบ้า ไม่เป็นไรนะครับ เชื่อว่าเร็วๆนี้จะได้เจอกันในนามทีมชาติอีกเป็นอย่างแน่นอนสำหรับทีมชาติตุรกีกับทีมชาติไทยของเรา ในการแข่งขันรายการระดับโลก รอคอยรอชมช็อตเด็ด มิตรภาพที่บีมกับทูบ้าได้กลับมาพบกันอีกครั้งเลยครับ